สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพามาดูสวนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรคืบหน้าไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะพาเดินไปดูให้ทั่วๆนะคะ ว่าตอนนี้มีอะไรคืบหน้าไปบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ เดินดมชมดอกไม้ สวยๆหอมๆไปพลางๆก่อนนะคะ ตอนนี้กล้วยของบ้านไร่วังพยอมเริ่ม ตกเครือแล้วนะคะ เริ่มมีปลีออกบ้างแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครือนะคะ กล้วยแรก คือหน่อแรกจะไม่ค่อย หวีไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้ก็ประมาณเจ็ด หวีเองนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นมะกอฮอลแลนด์นะคะ จะไม่ค่อยดกมากนะคะตอนนี้ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงมานานเพิ่งจะมามี ตกได้ประมาณเดือนกว่าๆนี้เองนะคะ ที่มีฝน ให้ชุ่มฉ่ำเยอะ ขึ้นมาบ้างนะคะ เดินผ่านเข้าไปในสวนก็มาเจอ ดอกไม้ดอกสวยนะคะ และแวะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ดอกไม้สีสวยๆนะคะ ส่วน ต้นนี้ก็คือกล้วยหอมนาคนะคะ ยังไม่ยอมตกเครือนะคะ แต่เขาเริ่มมีการ แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือนั่นคือการขยายพันธุ์ คงใกล้ตกเครือแล้วล่ะค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า กล้วยของบ้านไร่วังพยอมนี้ ต้นจะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกล้วยหอมนาคนะคะ เอาไว้เขาตกเครือหรือว่ามีลูก บ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบของเขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นมันแบบนี้นะคะ เดินผ่านไปผ่านมามาเจอพริก ก็เลยแวะ ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมพริกของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือพริกจินดามันของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือพริกจินดามันนะคะ จะมีรสหอม อร่อยนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ปีนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าฝนแรงมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็น สวนดาวเรืองที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกให้เพื่อนๆได้ชื่นชมไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มมีดอกนะคะ เมื่อวานนี้ บ้านไร่วังพยอมก็ได้ตัดไป ไหว้พระนะคะ เริ่มดอกใหญ่แล้วนะคะ อย่าดูพื้นที่ข้างล่างนะคะว่า ทำไมของบ้านไร่วังพยอมรกจังตอนนี้นะคะ ฝนดีนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มออกดอก ดาวเรืองก็เริ่ม ดอกใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ดอก ยังไม่สามารถที่จะตัดได้นะคะ เพราะว่าดอกยังเล็กอยู่นะคะ ยังต้องรออีกนะคะ เพียงแค่บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาชื่นชมนะคะ ว่าตอนนี้ดาวเรืองของบ้านไร่วังพยอม เริ่มออกดอกให้เห็นแล้วนะคะ จะเป็นป่าก็คงจะรกบ้าง นะคะนี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็น สวน หรือว่า แถวถั่วฝักยาวนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เริ่ม ติดดอกนะคะแต่ถ้าเป็นชาวเกษตรกรก็จะเรียกว่าติดจั่นนะคะสำหรับถั่ว นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มมีวัตถุดิบที่เราจะได้ไว้บริโภคกันแล้วนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะยืนยันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อากาศหรือว่าแสงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะตอนนี้ ในสวนของบ้านไร่วังพยอมจะเป็นแบบนี้นะคะ หมอกจะหนาขึ้นมามากเลยนะคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าของบ้านไร่วังพยอมนะคะนี่ค่ะ นี่คือเป็นดอกหญ้าที่เขาสำหรับเอาไว้เลี้ยงโคนมนะคะ แต่ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ เลี้ยงโคนมแล้วนะคะ ค่ะ นี่คือจั่นของถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ นี่ค่ะ เริ่มออกหนวดปลาเค้าที่เขาเรียกว่าหนวดปลาเค้านะคะ คือจะมีฝักออกมานี่นะคะ วันนี้อากาศจะมืดครึ้มนะคะ จะเป็นหมอก จางๆบางๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นในสวนของบ้านไร่วังพยอมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังเดินอยู่ในสวนถั่วฝักยาวนะคะ ยังมีดอกประปรายมาให้เห็นเริ่มออกดอก แล้วนะคะ เริ่มมีเพลี้ยลงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องให้ สามทหารเสือมาจัดการแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นไม้ผลนะคะ นี่คือมะกอกฝรั่งนะคะ ลูกก็จะดกๆประมาณนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับ เหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ ปลูกอะไรได้กินอย่างนั้นนะคะ ความขยันจะทำให้เรามีกินตลอดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือต้นกระเจี๊ยบแดงนะคะ ที่เราเอาดอก เอาลูกของเขามาทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้เริ่มติด ลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราอยากกินสิ่งไหนเราปลูกสิ่งนั้นนะคะ ทุกๆคน ส่วนกล้วยอันนี้คือกล้วยน้ำว้ากับเขียวนะคะ ปลูกแถบนี้คือ เอาไว้ขายใบนะคะ เพราะน้ำว้ากับเขียวเขา คนกินเขาไม่ค่อยนิยมกันนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็จะปลูกไว้เพื่อใช้ใบนะคะ ใบนี้สามารถเราจะทำใบสีได้ เอามาห่อขนมได้ หลายๆอย่างนะคะ ใบของเขาจะแข็งแรงทนกว่า พันธุ์มะลิอ่องที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะคะ อันนี้อยู่ในสวนป่าแล้วนะคะ คือ อากาศจะมืดครึ้มนะคะ กล้วยก็เลยติด ลูกไม่ดกนะคะ คือหวีมีน้อยนะคะ อันนี้ปลีกล้วยสุดแล้วนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ ยังไม่ได้ตัดนะคะ รออีกสักวันสองวันนะคะ ส่วนตรงนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ปลูก ไผ่ลืมแล้งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มกอใหญ่แล้วนะคะ ปีหน้าก็คงจะได้ ขุดหน่อขายได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ก็ได้เจริญเติบโตมาพอสมควรนะคะ ปลูกทั้งไม้ผลไม้ป่าไม้ประดับ แล้วก็ปลูกทั้งพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นกล้วย พันธุ์มะลิอ่อง คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องล้วนๆนะคะ ก็จะปลูกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมถึงรกจัง อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นลูกใต้ใบนะคะ การรกแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถที่จะปล่อยเขาไว้ได้เลย เพราะเขาต้นของเขาจะสูงประมาณนี้เองนะคะ จะไม่สูงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวพอต้นกล้วยปกคลุม เขาก็จะยุบแห้งไปเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือ กล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทองของไทยนะคะ ไม่ใช่พันธุ์มาจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวต้นสีทองนะคะ หรือที่ชาวสวนอย่างบ้านไร่วังพยอมจะเรียกว่ามะพร้าวไฟนะคะ เขาจะเรียกว่าเปลือกหนากะลาบางนะคะ เป็นไม้ที่ทางตลาดต้องการนะคะ ส่วนแถบทางนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นมะพร้าวที่เขาเรียกว่ามะพร้าวพวงร้อยนะคะ เปลือกหนากะลาบางเหมือนกันนะคะ ในที่สุดมะเขือพวงของบ้านไร่วังพยอมก็ออกดอกให้ชื่นชมแล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะได้มีลูกให้บ้านไร่วังพยอมได้กินแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้บ้านนะคะ ที่สำหรับเอาไว้แกงนะคะ ก็จะยาวเป็นแนวไปตลอดเลยนะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันนะคะ และรู้จักพัฒนาตนเองนะคะสำหรับสโลแกนของบ้านไร่วังพยอม วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกล่าวแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ